ตลาดนัดหนังเพราะภาพยนตร์มีมากกว่าความบันเทิง สวัสดีครับสวัสดีผู้ชมผู้ฟังทุกท่านยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตลาดนัดหนังคลิปนี้มาอยู่ซีรีส์แฟนตาซีอย่าง ปราสาทหลอนวิญญาณ ผีแปดศอกที่อยู่ในร่างร่างทรงตาบอดปล่อยคังชอนแล้วก็ซัดอะไรบางอย่างใส่คังชอนก่อนที่มันจะจากไป คังชอนยืนคิดอยู่แป๊บหนึ่งว่าทำไมมันถึงได้จากไปง่ายๆเพียงแต่ว่าคังชอนก็ไม่ได้ตามมันไปเพราะคังชอนต้องหายอรีให้เจอและช่วยยอรีให้ได้ก่อนแล้วไม่นานคังชอนก็เจอยอรีถึงแม้ร่างกายของยอรีจะร้อนเผาเพราะมีศิลาอาคมอยู่ก็ตามแต่นั้นก็ไม่ทำให้คังชอนยอมปล่อยมือจากยอรีไปง่ายๆจากนั้นทั้งคู่ก็เอาข้าวของที่เจอที่สำนักคนตาบอดมาให้ฟาบาถึงแม้คังชอนจะร้อนใจเรื่องผีแปดศอกกับร่างทรงตาบอดนั้นก็ตามแต่ฟาบาทนี่ก็บอกให้คังชอนใจเย็นก่อนแค่รอดกลับมาได้ยังปลอดภัยก็ดีแล้วเพียงแต่ว่าก็มีสิ่งหนึ่งที่ยอรียังไม่เข้าใจทั้งๆที่ร่างทรงตาบอดรู้ตัวตนที่แท้จริงของยอรีแต่กลับห้ามคนรับใช้ของมันไม่ให้ลงมือฆ่ายอรีแล้วมันก็บอกอีกด้วยว่ามันต้องการจะใช้ยอรีเป็นเหยื่อล่อนั่นแหละคือสิ่งที่ยอรียังคาใจกับคำพูดนั้นอยู่ ส่วนฝั่งผีแปดศอกที่อยู่ในร่างของร่างทรงตาบอดมันก็กลับไปรวมตัวกับคนรับใช้ของมัน ผ่านเวลามาฝ่าบาทมาที่สำนักคนตาบอดแล้วเข้าไปที่ทางลับไปที่ทำพิธีของร่างทรงตาบอดพอยืนดูรอบๆอยู่สักพักหนึ่งพระองค์ก็สั่งให้ทุกคนออกไปจากที่นี้ให้หมดแล้วพระองค์ก็จ้องมองไปที่เปลวไฟที่ลุกโชนนั่น เจ้าหายใจรดต้นคอข้ามานานเกินไปแล้วเจ้าซ่อนอยู่ที่ไหนเจ้าผีร้ายออกมาให้ข้าเห็นซะข้าปฏิเสธการมีตัวตนของเจ้าครั้งแล้วครั้งเล่ามานานแสนนานมันเป็นเพราะข้าไม่อยากจะเชื่อข้าคิดว่ามันเป็นแค่โชคร้ายเป็นแค่โศกนาฏกรรมเท่านั้นข้าพยายามเชื่อว่าในฐานะกษัตริย์ข้ายังมีเมตตาไม่พอจึงได้เกิดเรื่องต่างๆนานาขึ้นแต่ตอนนี้ข้ามั่นใจแล้วว่าเจ้าพยายามทำลายข้าและครอบครัวข้าพร้อมกับนั่งดูความเจ็บปวดทรมานของข้าด้วยความเพลิดเพลินเพราะฉะนั้นก็ออกมาซะออกมาเผชิญหน้ากับข้าสิ้นคำพูดของฟาบาเปลวไฟที่กำลังจะมอดดับก็ลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งแล้วผีแปดศอกก็ปรากฏตัวขึ้นมาตามคำเรียกร้องของฟาบา ข้าขอสาบานข้าจะไม่มีวันยอมให้เจ้าเอาชนะข้าได้ข้าจะไม่มีวันยอมจำนนต่อเจ้าเด็ดขาดแสงในดวงตาที่เคยดับไปแล้วของเจ้าข้าจะเป็นคนทำให้มันดับอีกครั้ง ตาสาบมาที่บ้านของยุนกาฟวันนี้ดูเหมือนคังชอนจะมีเรื่องให้คิดเยอะเป็นพิเศษเอาเข้าจริงตอนนั้นยอรีก็ได้ยินหมดนี่แหละที่ผีแปดศอกพูดกับคังชอนว่าศัตรูที่แท้จริงของคังชอนไม่ใช่ตัวมันแต่เป็นพวกเชื้อพระวงศ์ต่างหากยอรีเข้าไปนั่งคุยกับคังชอนแล้วก็บอกว่าไม่ต้องคิดมากเรื่องนั้นหรอกบางทีสิ่งที่ผีแปดศอกพูดมันอาจจะเป็นแค่เรื่องโกหกก็ได้เพียงแต่ว่าในความรู้สึกของคังชอนมันดูเหมือนเป็นเรื่องจริงยังไงก็ไม่รู้ สถานการณ์ตอนนี้นี่เรียกว่าอึมครึมหน่วงๆทำอะไรไม่ถูกเต็มที่ยังดีที่เจ้าพีบีเนี่ยโผล่มากู้สถานการณ์เอาไว้ก่อนเอาจริงก็ไม่ได้กู้สถานการณ์อะไรขนาดนั้นหรอกหิวไม่ได้กินคนเลวมาหลายวันแล้วแล้วพอพีบีจิ้มเป้าหมายปุ๊บคังชอนนี่ก็ไปดักรอหน้าเกี้ยวแล้วก็เอากระจกสองยันที่ขโมยยอรีมาทำยันนั้นให้ขาดซะเลยยันนี้ฉิกมันนิดนึงเกือบจะขาดแล้วนะยิ้มใหญ่เลยพีบีเห็นแบบนั้นน่ะแต่ว่ายอรีเนี่ยโผล่มาซะก่อนโผล่มาห้ามโผล่มาช่วยใต้เท้าคนเลวนั้นไว้นี่แหละอะไรล่ะนั่นน่ะนี่จะมาขัดขวางกันตลอดเลยเหรอ เดี๋ยวนะอย่าบอกนะว่าเสนาบดีกระทรวงกลาโหมก็เป็นฝีมือของพวกเจ้าพี่น้องอ่ะก็ใช่ก็มาลักพาตัวยายเฒ่าแม่ของยุนกัปแล้วก็พยายามจะฆ่ายายเฒ่านั้นด้วยการเอาคนชั่วแบบนั้นไปให้พีบีกินมันผิดตรงไหนเจ้าคนเมื่อกี้กลิ่นไอความเร็วความชั่วก็ใช่เล่นเลยนะการกำจัดคนเลวคนชั่วก็ถือเป็นความชอบธรรมอย่างหนึ่งของเทพก็ได้ถ้างั้นทำไมถึงไม่ไปกินคนชั่วที่เมืองอื่นๆล่ะทำไมต้องกินเฉพาะพวกขุนนางชั้นสูงที่อยู่ในเมืองหลวงด้วยก็เพราะถ้าแก่พวกนั้นเอาแต่ทำไร่ไถนาหาเลี้ยงชีพแล้วก็ใช้ชีวิตอยู่อย่างสงบสุขกับลูกกับหลานความชั่วแค่ฆ่าสัตว์เล็กสัตว์น้อยเท่านั้นแหละจะไปสู้ให้พวกขุนนางที่โกงกินบ้านเมืองได้ยังไง ทางนั้นก็ปล่อยให้พีบีทำคนเดียวไม่ได้หรอเทพลงโทษมนุษย์ก็เรื่องหนึ่งแต่การที่เจ้าอยู่ในร่างมนุษย์เจ้าก็เป็นมนุษย์เหมือนกันนะแล้วการที่มนุษย์ด้วยกันฆ่ากันนั่นคือการฆาตกรรม พอกลับมาถึงบ้านยอรีก็รีบเอากระจกส่องวิญญาณไปซ่อนเห็นแหละพีบีอะส่วนคังชอนเนี่ยนอนไม่หลับก็เลยลุกขึ้นมานั่งบ่นคนเดียวนี่แหละบ่นจนนักบวชกาซอฟนี่ตื่นขึ้นมาเลยเออนี่ไหนๆก็ตื่นขึ้นมาแล้วขอถามหน่อยสิไอการจะกำจัดผีแปดศอกเนี่ยนอกจากไข่มุกมังกรไข่มุกจรัสแสงที่ข้ามีแล้วเนี่ยยังมีวิธีอื่นอีกไหมข้าก็ไม่ได้เก่งอะไรมากมายขนาดนั้นข้าเรียนรู้วิชาจากอาจารย์ของข้ามาแค่สามส่วนเท่านั้นแล้วนั้นก็เป็นวิธีเดียวที่ข้ารู้แหละงั้นเจ้าก็ถามอาจารย์ของเจ้าให้ข้าสิว่ามีวิธีอื่นอีกไหมก็ถ้าเจ้าคุยกับอาจารย์ของข้ารู้เรื่องเจ้าคุยเลย ขึ้นชื่อตอนที่สิบเอ็ด พี บี ผ่านเวลามาอีกวันฝ่าบาทเรียกอัครเสนาบดีมาปรึกษาเรื่องร่างทรงตาบอดพงถามว่าพอจะรู้ไหมว่าใครเป็นคนหนุนหลังร่างทรงตาบอดคนนั้นแน่หรอว่าอัครเสนาบดีก็ต้องโยนไปให้พระพันปีอยู่แล้วพอเป็นแบบนั้นฝ่าบาทเลยเสด็จมาหาพระพันปีเพียงแต่ไม่ว่าจะถามดีๆหรือว่าจะขู่ก็ตามพระนางก็แต่ตอบว่าไม่รู้ว่าใครเป็นคนอยู่เบื้องหลังร่างทรงตาบอดก็ดีทางนั้นพระพันปีก็ทรงรู้ไว้ด้วยว่าผีหลายตนนั้นมันเป็นต้นเหตุการณ์ตายของเชื้อพระวงศ์เลยหลายคนรวมถึงเสด็จพ่อของพระองค์หรือว่ากษัตริย์องค์ก่อนก็ด้วยแต่พระองค์จะไม่เอาผิดหรือว่าลงโทษอะไรพระพันปีพอตอนนี้พระนางก็ได้รับโทษที่สะสมแล้วนั่นคือการที่พระนางสนับสนุนร่างทรงตาบอดแล้วก็มอบองค์ชายยองอินของพระนางให้เป็นเครื่องเซ่นสังเวยของมันพูดจบฝ่าบาทก็เสด็จกลับไปเพียงแต่ว่าสิ่งที่ฝ่าบาทพูดกับพระพันปีพระนางไม่อยากเชื่อว่านั่นจะเป็นเรื่องจริง ผ่านเวลามาถึงช่วงค่ำร่างทรงตาบอดมาขอความช่วยเหลือจากอัครเสนาบดีเพียงแต่ว่าอัครเสนาบดีก็ไม่อยากเก็บมันไว้อีกแล้วเขาเลยสั่งให้คนของเขาฆ่ามันทิ้งตรงนี้ซะดวงตาของร่างทรงตาบอดลืมขึ้นมาอีกครั้งเพียงแค่ชั่วพริบตามันก็จัดการคนของอัครเสนาบดีได้จากนั้นมันเลยบอกกับอัครเสนาบดีไปว่าคิดหรือว่าลำพังแค่ตัวเจ้าจะสามารถโค่นกษัตริย์ได้โดยที่ไม่มีข้าช่วยโลกที่เจ้าตามหาใกล้จะมาถึงแล้วเพราะฉะนั้นจงดูแลร่างทรงตาบอดคนนี้ให้ดีพูดจบผีแปดศอกก็ออกจากร่างร่างทรงตาบอดไปพอเป็นแบบนั้นอัครเสนาบดีเลยหาที่ซ่อนตัวให้ร่างทรงตาบอดกับคนรับใช้ของมันโดยให้ทั้งคู่มาอยู่ที่ศาลเจ้าประจำตระกูลของอัครเสนาบดี ผ่านเวลามาอีกวันแก๊งฝ่าบาทเนี่ยก็ยังดูรายชื่อของเหล่าเชื้อพระวงศ์แล้วก็ปรึกษากันต่อเพียงแต่ว่าครั้งนี้ก็ดูจะได้เบาะแสเค้าลางอะไรบางอย่างขึ้นมาเพราะพอเรื่องที่คังชอนกับยอรีรู้ว่าผีแปดศอกมันเกิดเมื่อร้อยปีก่อนเนี่ยมันก็จะตรงกับสมัยพระเจ้ายองจงหรือว่าปู่ทวดของฝ่าบาทตอนนั้นเนี่ยมีศึกสงครามเกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้งก็ไม่ได้มั่นใจหรอกว่ามันจะเกิดขึ้นในสงครามครั้งไหนเพียงแต่ว่าปู่ทวดของฝ่าบาทเนี่ยก็มีคนสนิทอยู่คนหนึ่งบางทีถ้าเราไปถามทายาทของเขาก็อาจจะรู้อะไรบางอย่างก็ได้ชเววอนอู นั่นแหละคือชื่อทายาทคนสนิทของปู่ทวดฟาบาท หลังจากนั้นแก๊งนี้เนี่ยก็แยกย้ายกัน แต่ว่าคังชอนเนี่ยยังตามฟาบาทไม่หยุดเลยร้อนใจแหละก็อยากให้ไปเคลียร์เรื่องผีแปดศอกไวๆแต่ว่าเอ้ยข้าเป็นกษัตริย์ก็ต้องมีหน้าที่ของกษัตริย์ก็ต้องทำนู่นทำนั่นทำนี่ทำเสร็จเดี๋ยวรีบไปอยู่แล้วส่วนเจ้าเป็นเทพใช่ไหมก็ไปทำหน้าที่ของเทพสิอย่างการลงโทษคนชั่วแก่ๆอะไรพวกนั้นน่ะใช่ไหมหน้าที่ของเทพอะ แต่สาบทางฝั่งยอลียอลีเนี่ยเอาศิลาอาคมมาให้องค์ชายน้อยเพราะอีกไม่นานนางเนี่ยจะตามเสด็จไปหาไต้เท้าชเวกับฟาบาก็กลัวว่าช่วงที่ไม่อยู่องค์ชายน้อยจะถูกเล่นงานเข้าแต่ก็ไม่ใช่มีแค่ศิลาอาคมนะเดี๋ยวจะให้คนอีกคนมาช่วยดูแลให้ด้วยพอออกมาจากตำหนักพระมเหสีเนี่ยก็เห็นไอ้เจ้าพีบีและคังชอนไปที่ไหนสักที่จะไปฆ่าใครอีกหรือเปล่าล่ะนั่นน่ะไม่ได้การซะแล้วต้องตามไปซะหน่อยก็ยังไม่ทันได้ฆ่าใครหรอกแต่รู้แล้วว่ายอลีเนี่ยซ่อนกระจกส่องวิญญาณไว้ที่ไหนแต่ว่าคังชอนนี่ก็ก็ในฐานะมนุษย์เขาก็ไม่อยากฆ่าใครอีกแล้วมันเป็นแบบนั้นหรอท่านพี่ท่านพี่ไม่ได้อยากฆ่าคนหรือแค่ไม่อยากทำในสิ่งที่นางนั้นไม่ชอบถ้าเป็นแบบนี้สุดท้ายท่านพี่ก็คงยอมสละไข่มุกมังกรเพื่อส่งผีแปดศอกไปปรโลกสินะถึงแม้ท่านพี่จะรู้ตัวว่าตัวเองต้องตายด้วยก็ตามตอนแรกท่านพี่บอกว่าแค่จะหลอกใช้นางนั่นเพื่อจะได้ขึ้นสวรรค์ก็เลยมาสิงอยู่ในร่างมนุษย์แต่ตอนนี้พี่ไม่ได้สิงร่างมนุษย์ไอ้เจ้ามนุษย์นั่นต่างหากที่สิงอยู่ในร่างท่านพี่มันกลืนกินท่านพี่ไปแล้วท่านพี่รู้ตัวไหม แต่สุดท้ายก็ได้แต่เดินผิดหวังเดินบ่นพี่ชายของตัวเองมาตลอดทั้งทางเดี๋ยวนะทำไมถึงมีกลิ่นความชั่วออกมาจากของสิ่งนั้นล่ะพอเดินมาอีกนิดนึงเนี่ยก็เจออีกชิ้นหนึ่งแล้วกับดักล่อสัตว์สินะคิดว่าคนอย่างข้าจะติดกับดักง่ายๆอย่างนั้นหรอ เฮ้ยสุดท้ายนี่ก็มาถึงศาลบรรพบุรุษศาลบรรพชนของอัครเสนาบดีนี่แหละแล้วก็เห็นได้เท้าแก่ๆได้เท้าชั่วๆคนหนึ่งถูกจับมัดเอาไว้อยู่ก็จับซัดกินให้ไวเลยพอกินเสร็จคนที่วางกับดักเอาไว้ก็ปรากฏตัวออกมาปรากฏตัวออกมาพร้อมเสนอข้อแลกเปลี่ยนว่ามันจะเอาคนชั่วพวกนี้มาให้พี่บีกินตลอดอย่าลืมนะว่ามันสามารถดึงยันถอนยันพวกนี้ออกมาได้ส่วนข้อแลกเปลี่ยนก็ง่ายนิดเดียวขอแค่พี่บีหลอกล่อยอลีไปที่ทำพิธีที่สำนักร่างทรงตาบอดคิดเอาแล้วกันหากยอลีไม่อยู่สักคนก็จะไม่มีใครขวางเทพอสรพิษสองพี่น้องได้ ส่วนเวลาเดียวกันทางฝั่งคังชอนกับยอลีทั้งคู่นี่ก็เดินคิดอะไรกันในหัวกันมาเรื่อยอ่ะคิดจนสะดุดกันล้มโอบกอดกันเองนิดนึงไอ้ซึ้งนี่ก็ซึ้งอยู่หรอกแต่ว่าเดี๋ยวนะทำไมตัวเจ้าไม่รอแล้วล่ะศิลาอาคมของเจ้าอยู่ที่ไหน ให้ไปแล้วให้ไปแล้วให้องค์ชายน้อยเก็บเอาไว้แล้วเราก็ของมีค่าไปให้เจ้านั่นทำไม ก็ข้าไม่ต้องการแล้วนี่นาก็เพราะว่าตอนนี้ข้ามีศิลาอาคมอันใหม่แล้วก็คือเจ้าไงล่ะเจ้าคือศิลาอาคมของข้าและอีกอย่างต้องไม่มีศิลาอาคมถึงจะทำอย่างนี้ได้ พูดจบยอลีก็เดินเข้าไปจูบคังชอนก็ทั้งอึ้งทั้งเขิมแหละคังชอนน่ะเพียงแต่ว่าคนที่เห็นทั้งคู่จากที่ไม่ไกลเท่าไหร่ก็ดูเหมือนว่าจะตัดสินใจอะไรบางอย่างได้ พอกลับมาถึงบ้านยอลีก็มาปรึกษานักบวชกาซอฟปรึกษาเรื่องวิธีจัดการผีแปดศอกนี่แหละว่ามันมีวิธีอื่นหรือเปล่านอกจากใช้ไข่มุกมังกรแล้วตอนนั้นท่านยายของนางสยบผีแปดศอกด้วยวิธีไหนหรอ ไอ้วิธีจัดการผีแปดศอกวิธีอื่นเนี่ยมีหรือเปล่าก็ไม่รู้หรอกส่วนวิธีที่ท่านยายของยอรีใช้สยบผีแปดศอกเมื่อตอนนั้นเนี่ยก็คือการเรียกยมทูตมาจัดการกับมันเพียงแต่ว่ายมทูตที่เรียกมายังจัดการผีแปดศอกไม่สำเร็จยายของยอรีก็หมดพลังไปก่อนแล้วก็โชคยังดีที่ถึงขั้นไม่ต้องตายไปกระทันหันเพราะฉะนั้นวิธีนี้ถ้ายอรีพลังไม่ถึงอย่าเสี่ยงทำเด็ดขาดยอรีเองก็รับปากนักบวชกาซอฟตามนั้นเพียงแต่ว่าพอยอรีออกมาข้างนอกก็เจอพีบีรออยู่พีบีเนี่ยบอกว่าเขาได้ยินเรื่องที่ยอรีคุยกับนักบวชกาซอฟแล้วและได้ใช้วิธีอัญเชิญยมทูตมากำจัดผีแปดศอกจริงๆแล้วก็มีป้ายประจำตัวหรือว่าสิ่งของของผีแปดศอกหรือยังพีบีเนี่ยเคยเห็นของพวกนั้นที่ที่ทำพิธีที่สำนักคนตาบอด จากนั้นพีบีก็มาหาร่างทรงตาบอดและบอกว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้เขาจะพายอรีไปที่นั่นเพียงแต่ว่าก่อนกลับพีบีก็เจอใครบางคนที่คุ้นหน้าที่มาที่นี่ พอผ่านเวลามาถึงค่ำคืนของอีกวันพีบีก็พายอรีมาตามที่นัดกับร่างทรงตาบอดเอาไว้ ถึงแม้ยอรีจะพยายามพูดให้พีบีเปลี่ยนใจก็ตามแต่ก็ดูเหมือนจะไม่ได้ผล คังชอนได้ยินเสียงอะไรบางอย่างดังขึ้นมาจากในครัวแล้วพอคังชอนออกไปดูก็เห็นใครบางคนทำตัวลับๆล่อๆแล้วก็วิ่งหนีไปคังชอนตามมันมาเรื่อยๆจนมาถึงสำนักคนตาบอดแล้วก็ได้เห็นทุกสิ่งทุกอย่างคังชอนถามว่าพีบีทำอะไรลงไปก็แค่จะช่วยปลดปล่อยท่านพี่จากร่างนั่นแล้วก็ตัดความสัมพันธ์ของท่านพี่กับนางผู้หญิงคนนี้พูดจบพีบีก็ลงมือใส่คังชอนคังชอนเองก็ไม่ยอมปล่อยให้ตัวเองเสียเปรียบแต่ดูเหมือนว่าการที่คังชอนสิงสู่อยู่ในร่างมนุษย์เป็นเวลานานมันทำให้พลังวิญญาณของคังชอนลดน้อยถอยลงแต่ถึงงั้นคังชอนก็พยายามต่อสู้เพื่อที่จะช่วยยอรีให้ได้รอยยิ้มเกิดขึ้นบนใบหน้าของร่างทรงตาบอดยอรีเริ่มสังเกตถึงอะไรบางอย่างที่อยู่รอบๆตัวขึ้นมาว่าสถานที่แห่งนี้ถูกปกคลุมไปด้วยไฟแต่พีบีกับคังชอนเป็นเทพที่ใช้พลังจากน้ำแถมก่อนหน้านี้ร่างทรงตาบอดบอกว่าจะใช้ยอรีเป็นเหยื่อล่อด้วยหรือว่าแท้จริงแล้วทั้งหมดนี้จะเป็นยอรีรีบตะโกนให้ทั้งคู่หยุดสู้กันได้แล้วเพียงแต่ว่ายอรียังไม่ทันอธิบายเหตุผลให้ทั้งคู่ฟังดาบก็ถูกชักออกมาจากเปลวเพลิงแล้วมันก็ขว้างดาบนั้นใส่คังชอนที่นั่งหันหลังอยู่ดาบปักเข้ากลางล่างคังชอนปลอดภัยเสียงฝีเท้าดังขึ้นเจ้าของฝีเท้าดึงดาบกลับไปพร้อมไข่มุกจรัสแสงที่ติดมาด้วยถึงแม้ไข่มุกจรัสแสงยังไม่เปล่งอานุภาพเป็นไข่มุกมังกรที่สมบูรณ์เพียงแต่ว่าแค่นี้ก็เพียงพอเพียงพอและมีค่ามากที่มันจะกลืนกินเข้าไป พลังเปลวอัคคีถูกเบ่งออกมาคังชอนกับยอรีรีบใช้จังหวะนั้นพาพีบีออกไปเป้าหมายคือที่ที่มีแม่น้ำสะอาดเพียงแต่ว่าพีบีก็รู้ตัวว่าตอนนี้เขาใกล้จะถึงเวลาแล้วเขาเลยขอให้พี่ชายของเขาปล่อยเขาลงแล้วก็ใช้ลมหายใจเฮือกสุดท้ายขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้นพร้อมกับบอกด้วยว่าคนที่หนุนหลังร่างทรงตาบอดหรือว่าผีแปดศอกตัวนั้นอยู่ก็คืออัครเสนาบดีคิมบงอิน สายฝนล่วงโรยลงมาเมื่อคนตายอย่างน้อยก็ยังเหลือดวงวิญญาณแต่กับเทพอย่างอสรพิษยักษ์ทุกอย่างจะหายไปจนหมดสิ้นราวกับว่าไม่เคยมีมาก่อน เอาละฮะหนังจะสนุกต้องดูเองนะฮะแต่ถ้าอยากฟัง spoil ทางตลาดนัดหนังก็ให้จัดให้ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์แต่ถ้าแค่กันอย่าลืมกด subscribe กับตลาดนัดหนังด้วยนะฮะคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยนะฮะสำหรับวันนี้ขอขอบคุณขอบใจขอบใจ thank you ผู้ชมผู้ฟังทุกท่านมากๆเลยนะฮะแล้วกลับมาพบกันใหม่กับตลาดนัดหนังสำหรับวันนี้ตลาดนัดหนังสวัสดีครับ